ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ สมาชิกอากิบัน ทีวีนะครับ วันนี้นะครับ เป็น ถือว่าเป็นคลิปแรกของ หลายเดือนเลยนะครับ ที่ห่างหายจาก การทำคลิปไปนานนะครับ เพราะว่า ติดภารกิจครับ ช่วงนี้ เพิ่งว่างจากงานนะครับ ก็เลย <coughs> มาทำคลิปนะครับ วันนี้วันนี้ไม่ได้มาสอนแฮก Wi-Fi นะครับ เพราะว่า จริงๆอยากจะต่อไอ้คลิปแฮก Wi-Fi นะครับ แต่ว่า มีปัญหาในด้านอุปกรณ์นิดหนึ่งฮะ เพราะว่าจะสอนมันต้องต้องมีด้านฮาร์ดแวร์ด้วยนะฮะ ตอนนี้ ใช้ พี ซี ในการอัดนะครับ ก็เลยไม่ได้มาสอนแฮก Wi-Fi วันนี้ก็เลยจะมาเป็นคลิปแนะนำโปรแกรมนะครับ เป็น ชื่อชื่อโปรแกรม อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมอ่านว่า NOX NOX นะครับ เป็นโปรแกรมจำลอง แอนดรอย ที่ ถือว่า ดีนะครับ ดีมาก เพราะว่าสามารถเล่น เล่นเกมเล่น ใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ถือว่าดีที่สุดในบรรดาเครื่องจำลอง Android ที่มีมานะครับ ก็เลย ตอนนี้จะมา จะมาสอน เอ่อไม่ใช่สอนสิ ก็จะมาแจกลิงก์เฉยๆนะครับ แจกลิงก์ให้ไปโหลดกัน ก็จะ สามารถ เข้ามาโหลดได้ที่ ไดของผมนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็หลังจากที่ลองใช้มาก็ถือว่าตัวนี้ดีที่สุดนะครับ ก็เลยจะ มารีวิว การเล่นเกมสักหน่อยครับ สักเกมหนึ่งว่าเป็นยังไง เอา อะไรเดีย เกม เอ่อคิดเกมไม่ออกนะครับ เดี๋ยวหาเอาละกัน เอาสักเกมหนึ่ง อืม ต้อง ก็คือถ้าถ้าเกิด เดสก์ท็อปของเรานะครับ หรือว่า พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ย เป็นระบบสัมผัสนะครับ ก็สามารถกดขยายให้เต็มจอและใช้งาน Android ได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้ผมก็ขยายหน้าจอมาแล้ว จากนั้นพิมพ์ค้นหานะครับ จริงๆ ถ้าถ้าเรามีระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็ เรียกใช้งาน ตัวแป้นพิมพ์ก็เหมือนใช้เครื่อง Android เลยครับ เครื่องหนึ่ง เอาเป็น นี่ปัญหาชีวิตมากครับ คิดชื่อเกมไม่ออก <coughs> คุกกี้รัน โอเค จัดไป เดี๋ยวจะไปลองเล่นคุกกี้รันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเปิดเกมกันเลยนะครับ ลองดูว่าการใช้งานนะครับ จะลื่นไหลแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ก็ได้ลองเล่นมาก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็ถือว่า โอเคมากครับ คือ แรงกว่าโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่อีกฮะ ประมาณนั้นเลย ตอนนี้ก็ขอใส่รหัสแป๊บนึงนะครับ หลังจากล็อกอินนะครับ ก็รอนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ เข้าสู่เกมได้แล้วนะครับ ห่างหายไปนานเลยครับ ไม่เคยเล่นคุกกี้รันเลยนะครับ เพิ่งเคยเล่นนี่แหละ มาดูว่า มาเล่นบน นี้นะครับ จะเป็นยังไง จากการใช้งานตรงนี้ก็ค่อนข้างลื่นไหลมากเลยนะครับ ลื่นกว่า ที่เคยใช้มา ตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ BlueStacks หรือว่า ตัวอื่นนะจำชื่อไม่ได้ ไปก็จะเป็นการลองเล่นเลยนะครับ มันเล่นยังไงเนาะเอ อืม มันเล่นยังไงวะจำไม่ได้ เจ้าของ มารีวิวยังจำวิธีเล่นเกมไม่ได้นะครับ เข้าตรงนี้ ไอ้นี่มันเลือก เลือกด่านก่อนหรือเปล่า อันนี้เหรอโอ้ โอ้ อ้าว เข้ายังไงล่ะเนี่ย อืม วันนี้จะได้เล่นไหมเนาะ โอเคครับได้แล้ว อ๋อ อ๋อ ตอนนี้มี เดี๋ยวจะมาเอาใหม่นะฮะ แสดง อันนี้ในตัวโปรแกรมนะครับ จะต้องคลิก สไลด์กับจำนะครับ ถ้าเราต้องการเล่นก็คือ ถ้า ถ้าในจอเป็นระบบสัมผัสก็สามารถเล่นได้เหมือน แอนดรอย เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราต้องการนำมาประยุกต์ใช้ใน พี ซี ก็คือเราต้องสร้างให้มีปุ่มกดฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ จากนั้นเรามาตั้งค่าปุ่มกดนะครับ มาที่ตรงไหนเอ่ย การควบคุมแป้นพิมพ์นะครับ อ้าว ใช้ปุ่มไหนเอ่ย ปุ่มลูกศร อืม อันนี้เอาเป็น A แล้วก็ ฝั่งนี้เอาเป็น D นะครับ โอเค จากนั้นก็ บันทึกไปนะครับ กดเล่นต่อไป นี่นะครับ จากนั้นก็จะได้ปุ่มกดสองปุ่มนี่นะครับ คือปุ่ม ขึ้นกับ ลงนะครับ ก็คือ A กับ D นี่ ถือว่าไม่ยากเลยครับ สำหรับเกมก็ เอ่อ ก็ค่อน พอได้นะครับ ถือว่าพอได้ สำหรับเกมนะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกอันนี้นะครับ ตอนนี้มันอาจจะติด ที่ว่าเราเปิดโปรแกรมไว้เยอะเกินไปแล้วก็อาจจะมีติดนิดนึง ก็ไม่เป็นปัญหามากเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าพอเล่นได้นะครับ เรามาดูว่าเราเปิดโปรแกรมทิ้งไว้เยอะไหม เปิดโปรแกรมทิ้งไว้สามโปรแกรม คุกกี้นั้น โอเคครับ ก็ ขอจบการรีวิว แอพจำลอง แอนดรอย นะครับ ที่ชื่อว่า NOX เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่อยากโหลดก็สามารถ โหลดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ